เปิดคลิป TikTok ยังไงให้คนหยุดดู ครูแจ๋มค่ะ CEO แบรนด์ดารา และเป็นครูที่สอนการตลาดบนโลกออนไลน์ ผลลัพธ์ล่าสุดของครูสามารถสร้างผู้ติดตามได้ถึง 300,000 คนภายในเวลาแค่ 2 เดือนนิดๆ วันนี้ครูจะเล่าให้ฟัง ให้เริ่มต้นนะคะก็คือพีคเลยไม่ต้องสวัสดีเด็ดขาด เพราะว่าสวัสดีไปแล้วนะคะ 3 วินาทีนะคะ คนเลื่อนหนีคนเลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดปุ๊บเข้าเรื่องเลย เปิดปุ๊บนะคะ ยิงตรงเข้าประเด็น เวลาเริ่มต้นคลิปนะคะ ที่ดึงดูดคนมากที่สุดนั่นก็คือสีหน้าแล้วก็อารมณ์นะคะ ถ้าคลิปของคุณนะมีความตื่นเต้นให้เริ่มด้วยความตื่นเต้น ถ้าคลิปของคุณมีความเศร้านะคะ สีหน้าของคุณก็ต้องแบดเศร้านะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ครูเชื่อมั่นเลยว่าคลิปของคุณเนี่ยจะมีคนดูเยอะขึ้นแน่นอน และใครนะคะที่อยากสร้างความดังแล้วก็อยากขายของได้บน TikTok ครูแจ๋มมีคอร์ส TikTok Marketing นะคะ ซึ่งคอร์สนี้จะสอนให้คุณเนี่ยสร้างความดังแล้วก็สร้างยอดขายได้จาก TikTok นะคะ ใครสนใจสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาหาครูแจ๋มได้เลยนะคะ